สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม ราคาทองคำสปอตเช้าวันนี้นะคะ ปรับตัวลดลงใกล้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ หลังจากราคาปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงนะคะ รวมถึงแรงซื้อทองคำจากความไม่แน่นอนในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐนะคะ และความกังวลการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยอดผู้ป่วยในยุโรปพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดอังกฤษเปิดเผยว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่นะคะ สูงสุดเป็นประวัติการนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดสำหรับราคาทองเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาที ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สามสิบสอง สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาที ราคาครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ ว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะ จะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำกี่ครั้ง แล้วก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงบ่ายแม่ออมสินก็จะนำบทวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายนะคะ มาฝากนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ หรืออยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ราคาทองคำ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ จะได้แสดงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ แต่ว่า บางคอมเมนต์นะคะ หรือว่าบางคำคำถามนะคะ แม่ออมสินก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ